สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของสายไฟฟ้ากันบ้างที่เห็นอยู่นะครับ ก็จะมีอยู่หลายแบบด้วยกันไม่ว่าจะเป็นสาย ที เอช ดับเบิลยู วี เอ เอฟ แล้วมันต่างกันยังไง วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของสายไฟฟ้าเราจะได้รู้ นะครับเราก็จะได้นำไปใช้ได้ได้อย่างถูกต้อง สาย วี เอ เอฟ เนี่ยนะครับ ที่สายเนี่ยจะมีตัวบอกว่าเส้นนี้จะทนกระแสได้เท่าไรอะไรยังไง นะ ขนาดก็มีขนาดที่แตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นสองคูณสองจุดห้าหรือสองคูณหนึ่งจุดห้า นะแล้ว สายประเภทนี้ คือสาย ที เอช ดับเบิลยู สาย ที เอช ดับเบิลยู ตัวนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราก็จะนำมาใช้ใน การที่เราจะนำเอาสายไฟจากเมนหลักเข้ามาใช้ในบ้าน แล้วก็กระจายใช้ตามบ้านอีกอีกทีหนึ่งโดยเราก็จะใช้สาย วี เอ เอฟ ตัวนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วในคลิปนี้ผมก็จะมาอธิบายในเรื่องของความหมายของสายไฟ ที่ เราเห็นกันอยู่นะครับ ตั้งแต่ สามร้อย วี พี วี ซี มันคืออะไร เจ็ดสิบ องศามันคืออะไรยังไงบ้าง นะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันตรงนี้นะครับ มาพูดถึงในเรื่องของสาย วี เอ เอฟ ตัวนี้ก่อนสายสีขาวตัวนี้นะครับ สาย วี เอ เอฟ จะมีฉนวนหุ้มตัวนำนะจะมีฉนวนหุ้มตัวหุ้มหุ้มตัวนำแบบนี้นะครับ นี่เราเรียกว่าฉนวนหุ้มตัวนำ ตัวนี้นะครับ ด้านในจะมีอยู่สองแกนนี่นะครับ อันนี้เราเรียกว่าแกนนะครับ ด้านในจะมีอยู่ด้วยกันอยู่สองแกนด้วยกัน ถ้าหากว่าเป็นสาย วี เอ เอฟ ขีด G วี เอ เอฟ ขีด G เป็นยังไงก็จะเป็นสายแบนๆใหญ่ๆอย่างนี้ ข้างในก็จะมีสาย กาวหรือสายดินเข้ามาด้วย แล้วมันจะรู้ได้ไงครับว่ามันขีด G ก็คือตรงนี้นะครับ นี่นี่ นะครับ นะมันจะเขียนว่า วี เอ เอฟ ขีด G ตรงนี้ สาย วี เอ เอฟ เหมาะกับงานประเภทไหนบ้างอ้าวหลายคนนั้นอาจจะยังไม่รู้ ก็คือจะเป็นงานเดินร้อย นะ เดินเขาเรียกว่างานเดินลอยภายใน ภายในบ้าน นะถ้าเกิดคุยง่ายๆเลยก็คือพวกงานติดตั้งเดินสายไฟแบบประเภทแบบเอาตีกิ๊บอะนะครับตีกิ๊บนะเอากิ๊บมาวางปุ๊บแล้วก็ตี ส่วน วี เอ เอฟ ตัวนี้นะมันไม่เหมาะกับงานแบบไหนก็คือพวกงานเดินภายนอกโอ้โหอย่างนี้ห้ามเด็ดขาดเลยนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อ ให้ทนแดดทนฝน นะแล้วก็ห้ามฝังดินโดยเด็ดขาดเลยนะ สายชนิดที่สองก็คือสาย ที เอช ดับเบิลยู ตัวนี้ นี่ผมพูดคร่าวๆก่อนนะครับสาย ที เอช ดับเบิลยู นี่ตัวนี้นะครับสาย ที เอช ดับเบิลยู สามสิบห้า เอส คิว เอ็ม เอ็ม เนี่ย หรือเรา จะเรียกอีกชื่อหนึ่งก็ได้ที่เขาเรียกกันว่าอะไรนะ ไอ อี ซี โอ หนึ่ง นะฮะเหมาะสมกับงานพวกอะไรครับอันนี้งานภายนอกนะจะเป็นสายไฟที่ เขาจะเดิน จากเมนหลักเข้ามาสู่ที่ในตัวบ้านของเรา ซึ่ง ที เอช ดับเบิลยู เนี่ยนะ ที เอช ดับเบิลยู ตัวนี้เนี่ย มันจะมีอยู่ด้วยกันอยู่สองแบบนะคือแบบหลายแกนอันนี้เราเรียกว่าเป็นแบบหลายแกนอันนี้ผมไม่ได้ปอกให้ดูนะครับพอดีหาคัตเตอร์ ตัวเหมาะๆไม่ได้ นะ นี่ ตัวนี้นะครับจะมีอยู่ด้วยกันอยู่หลายแกนข้างในเนี่ยจะเป็นแกนนะฮะนี่ก็จะเป็นเงินบางทีก็เป็นทองแดงแต่ที่ใช้กันดูถามที่เขาใช้ใช้กันเขาบอกว่าตัวที่เงินเนี่ยจะ กระแสไฟจะดีกว่าถ้าเกิดผิดพลาดยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยผมอาจจะ พูดผิดก็ได้ เพราะว่าได้รับข้อมูลมาแบบนี้ ส่วน อีกสายหนึ่งนะครับก็จะเป็นแบบแกนเดียวอันนี้คือแบบมีหลายแกน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นแบบ แกนเดียวสายประเภทนี้เนี่ยจะเริ่มต้นที่เบอร์หกขึ้นไป นะครับส่วนสาย วี ซี ที นะสาย วี ซี ที นะตรงนี้จะเป็น วี ซี ที นะครับแต่ วี ซี ที ตัวนี้ผมไม่ได้นำมาเพราะว่าหาไม่ได้ก็เลยจะมาบอกว่าสาย วี ซี ที เนี่ยจะทนแดดทนฝนทนน้ำได้ดีกว่า วี เอ เอฟ แล้วก็ ที เอช ดับเบิลยู นะ วี ซี ที กับ ที เอช ดับเบิลยู มันก็จะคล้ายๆกันมันจะทนนะครับเพราะว่าเขาใช้ภายนอก นะส่วนสายสาย วี ซี ที เนี่ยนะครับสาย วี ซี ที ก็คือจะเป็นสายอะไรครับข้างในเนี่ยมันจะทนแดดทนฝนนะ งานที่เหมาะก็คือพวกงานพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าปลั๊กพ่วงงานมอเตอร์นะพวกงานสั่นสะเทือนนะเป็นหลัก นะเหมาะสมกับการฝังดินก็ได้ นะครับ สาย วี ซี ที มันจะไม่เป็นแบบนี้นะครับมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งลอง search หาดูใน Google อันนี้ รบกวนเป็นการบ้านลอง search ดูได้เลยนะครับก็จะเห็นเลยนะครับว่าสาย วี ซี ที นั้นเป็นยังไง อีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นสาย เอ็น วาย วาย เอ็น วาย วาย นี่หาไม่ได้เลยนะครับตอนนี้ราคาแพงผมหาที่จะมาทำรีวิวไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นแล้วลองดูนะครับลอง search ดูก็ได้ <laughs> หาไม่ได้จริงๆนะครับต้องขออภัยท่านผู้ชมที่กำลังติดตามชมช่องนี้เป็นอย่างมากเลย พยายามจะหาเดินหาแต่มันหาไม่ได้มันหาไม่ได้เท่านี้เองก็เลยเอาอันเนี้ยมานั่นกันก่อน นะครับอ้าว คราวนี้ นะครับมาดูความหมายของมันบ้าง นะ มาดูความหมายนะของเส้นไฟแต่ละเส้นกันบ้างนะครับว่ามัน เป็นยังไง อ่ามาดูอันนี้ก่อนเลย อันนี้สามสิบห้า เอส คิว เอ็ม เอ็ม นะครับเราหรือเราเรียกชื่อหนึ่งว่าสามสิบห้า square min ตัวนี้นะครับ นั่นหมายความว่าพื้นที่หน้าตัดจะอยู่ที่สามสิบห้าตารางมิลลิเมตรส่วนใหญ่แล้วสายชนิดนี้เนี่ยเราจะใช้นำไฟฟ้าเข้ามาในบ้านของเรา นะครับเพราะว่า มัน จะใช้ได้เป็นอย่างดีเลยส่วน เส้นถัดมานะครับอันนี้คือเท่าไหร่ครับเนี่ย เอ่อตัวนี้ละกันเห็นง่ายหน่อย ตัวนี้นะครับสองคูณหนึ่งจุดห้า square min หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าในเส้น ในสายเส้นนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วยสองแกนคือแกนที่หนึ่ง นะครับและแกนที่สองหุ้มด้วยฉนวนสองชั้น นะพื้นที่หน้าตัดสายจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า พื้นที่หน้าตัดอยู่ไหนครับนี่พื้นที่หน้าตัดอยู่ตรงนี้อย่างที่ผมบอกไปเมื่อเมื่อกี้นะครับพื้นที่หน้าตัดจะอันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ตารางมิลลิเมตรแต่ถ้าหากว่า สองคูณ สองจุดห้า ก็หมายความว่ายังไงครับ ก็หมายความว่า พื้นที่หน้าตัดอยู่ที่ สองจุดห้า ตารางมิลลิเมตร นะคงจะเข้าใจนะครับ นะนี่อ่ะมาดูเดี๋ยวผมจะมาอธิบาย เอาละครับตอนนี้ เข้าสู่เนื้อหาใจความสำคัญกันละว่า มันคืออะไรยังไงบ้างอ้าวเริ่มแรกเลยนะครับ เริ่มแรกเลยสาย วี อี เอฟ นะครับ วี เอ เอฟ ขีด จี อ้าวสายตัวนี้ก่อนเลยนะครับ วี เอ เอฟ ขีด จี นี่ นะครับ วี เอ เอฟ ขีด จี วี เอ เอฟ ขีด จี ตัวนี้นะครับ สองคูณ สองจุดห้า ทับ หนึ่งจุดห้า square min นะ สิบเอ็ด ที โอ ซี โนคอน แล้วก็ ที ไอ เอส สิบเอ็ด ขีดสองห้าสามหนึ่ง นั้นคืออะไร ไล่ตั้งแต่ สามร้อย วี นี่ก่อนก่อนเลยนะครับ นะเดี๋ยวผมจะไล่ทีละตัวก่อนเลย สอง คืออะไรครับ สอง คือตัวนำ สอง คือตัวนำ คูณ สองจุดห้า สองจุดห้า คืออะไรครับ พื้นที่หน้าตัด ตัวนี้นะครับ คือพื้นที่หน้าตัดของตัวนำ หนึ่งจุดห้า คืออะไร พื้นที่หน้าตัดของขนาดเส้นกราว นะ เพราะอันนี้มันมีกี่เส้นครับ อันนี้มันมีสามเส้น นะ เอส คิว เอ็ม นะ ตัวนี้คือหน่วยวัดหรือภาษาพูดเราเรียกว่าตารางมิลลิเมตร square min นะครับ ก็ได้นะครับ สามร้อย วี คืออะไรครับ คือแรงดันสูงสุดที่สายทนได้ อยู่ที่ สามร้อย โวลต์นะเป็นสาย L กับสาย N นะ ส่วนตัวนี้นะมาดูตัวนี้ตัวนี้มีทับตัวนี้ไม่มีทับนะครับ สามร้อย V สามร้อย บอกไปแล้วส่วนอันนี้คือทับห้าร้อย ห้าร้อย V คืออะไรครับคือสายตัวนี้เนี่ยสามารถทนแรงดันได้สูงสุดห้าร้อยโวลต์เฉพาะ ลายกับลายเท่านั้น นะครับเฉพาะลายกับลายเท่านั้น ต่อมา มาดูตัวต่อมาตัวต่อมาก็คือ พี วี ซี ทับ พี วี ซี พี วี ซี ทับ พี วี ซี ตัวนี้ พี วี ซี ตัวแรกนะครับนี่ พี วี ซี ตัวแรก พี วี ซี ตัวแรกก็คือเปลือกนอกหุ้มฉนวน ส่วน พี วี ซี ตัวที่สอง พี วี ซี ตัวที่สองคือฉนวนหุ้ม ตัวนำภายใน นะครับ ตัวต่อมาไล่มาเลยนะครับก็คือเจ็ดสิบองศานั่นหมายความว่า คืออุณหภูมิของสายที่สามารถทนได้สูงสุดไม่เกินเจ็ดสิบองศาแสดงว่าสายเส้นนี้ สามารถทนได้สูงสุดนะครับสามารถทนอุณหภูมิได้สูงสุดไม่เกินเจ็ดสิบองศานะครับ อันนี้บอกไปแล้วนะครับสองคูณ หนึ่งจุดห้า square มิลต่อมาตัวนี้นะครับนี่นี่นี่ตัวนี้ ที ไอ เอส นะครับสิบเอ็ด พาร์ท หนึ่งศูนย์หนึ่งสองห้าห้าสาม อันนี้ก็จะคือเราเรียกว่าเป็นมาตรฐานของมอก.ง่ายๆนะครับอันนี้ตามมอก.เห็นไหมครับนี่ ตามมอก.นะครับมาตรฐานของมอก.มาตรฐานของมอก.ส่วน เลขหลังนี้ก็จะเป็นปีที่ผลิตนะเราจะดูปีที่ผลิตว่าเขาผลิตที่ปีไหนอย่างเช่นอันนี้สายเส้นนี้เนี่ยก็จะดูปีที่ผลิตที่ ปีห้าสามซึ่งตอนนี้เป็นปีหกสามคือสิบปีแล้วสายเส้นนี้ นะครับมันเหมาะสมจะมาใช้งานได้ไหมถ้าเกิดมีปีใหม่กว่านี้เราก็ควรที่จะเลือกใช้ปีที่ใหม่กว่านี้จะดีที่สุด นะครับเพื่อสายของเราเนี่ยมันจะได้ อยู่ได้นานๆเพื่อความปลอดภัยด้วยเพราะฉะนั้นเวลาเราจะเลือกใช้งานนะครับเราต้องเลือกใช้ <coughs> ให้มันเหมาะสมกับงานเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองแล้วก็ของของผู้ใช้นะครับไฟ เราก็บอกแล้วนะครับไฟเนี่ยมันไฟภายในบ้านบางครั้งเนี่ย เราก็ต้องนึกถึงความปลอดภัยเป็นหลักอ่าดูอันนี้นะครับ อ่าดูสายเส้นนี้ สายเส้นนี้อันนี้ก็คือ Wire and Cable อันนี้คือบริษัทนะครับชื่อบริษัทผู้ผลิต United Wire and Cable นะครับอันนี้จำกัดคือเป็นชื่อบริษัทผู้ผลิตนะส่วนอันนี้ก็เป็น ที ไอ เอส เหมือนกันเห็นไหมครับ ที ไอ เอส สองเก้าสามทับไอ้สองเก้าสามขีดสองห้าสี่หนึ่งก็แสดงว่าสายเส้นนี้เนี่ยผลิตมาใหม่กว่าสายเส้นนี้อันนี้ห้าห้าสามเอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ปีเก่ากว่า นะครับอันนี้ปีเก่ากว่าโทษทีนะครับขอโทษทีนะสี่หนึ่ง นะอันนี้จะปีเก่ากว่าก็คือปีสี่หนึ่งแต่นี่ปีใหม่กว่าก็จะเป็นปีห้าสามนะเราก็ต้องเลือกดูแบบนี้นะครับนี่ นะ นะก็คงจะเข้าใจนะครับเกี่ยวกับความหมายของตัวอักษรที่ เขาสกรีน ไว้บน สายไฟนะครับว่ามัน หมายถึงอะไรยังไงบ้างนะครับก็คงจะเข้าใจกันเนาะ <laughs> นะถ้าเกิดไม่เข้าใจก็ ดูซ้ำอีกหนึ่งรอบนะครับเราจะได้เข้าใจแล้วก็สามารถนำมาใช้ได้อย่างถูกต้องอย่างดีที่สุดโอเคนะครับขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามรับชมในช่อง NetStation แห่งนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดหรือว่าอะไรที่มันไม่ถูกนะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะครับคอมเมนต์มาได้ด้านล่างนะครับรับ รับคำชี้แนะได้ทุกคำพูดนะครับอาจจะผิดบ้างถูกบ้างก็ไม่ว่ากันนะครับขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ